ตอเต่าเดาบอลมาแล้วครับ ก่อนอื่นครับ ใครที่ชอบชมฟุตบอลครับไลน์แอดของเราครับ @DW789 ฝากไว้ด้วยครับ มีทุกลีกทุกคู่ครับให้ชมกันทุกคืนทุกวันครับอ่ะฝากไว้ก่อนครับเอามาดูบอลคู่ระหว่างทางด้านลาคอรุนญ่าครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านเอบาเตะกันเวลาตี 2วันนี้จะเป็นยังไงครับมาดูสถิติกันสักนิดครับสองคู่นี้เจอกันต้องย้อนไปถึงปี 2018 ครับเป็นทางด้านลาคอรุนญ่าเปิดบ้านเสมอกับทางด้าน ABR แมตช์นั้นทางด้านลาคอรุนญ่าโดนใบแดงด้วยเนาะ คงจะชี้วัดในแมตช์นี้ไม่ได้ครับ เพราะย้อนไปถึง 5-6 ปีที่แล้วนะครับ เอามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทางด้านลาคอรุนญ่าครับเจ้าบ้านครับแพ้ 2 ครับเสมอ 2 แล้วชนะ 1 นัดล่าสุดชนะให้กับทางด้านคาทาเกนาด้วยสกอร์ 5-1 ครับออกไปเยือนเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ส่วนฟอร์มในบ้านล่าสุดแพ้ให้กับทางด้านลาซิ่งซานตาเดครับด้วยสกอร์ 1-2 เตะเมื่อวันที่ 27 เดือน 10 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนเอบากันบ้างครับ 5 นัดหลังสุดแพ้ไปถึง 3 ครับ ชนะ 1 เสมอ 1 ครับ นัดล่าสุดแพ้กับทางด้านเอเช่ในบ้านของตัวเองด้วยสกอร์0ประตูต่อ 2 ครับ ส่วนออกไปเยือนครับ เป็นบอลถ้วยสเปนครับ แพ้จุดโทษครับหลังเสมอกันในเวลา 0-0 ครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีครับช่วงหลังของทางด้านทีมเยือนเอบาครับเรทตอนนี้เป็นทางด้านเจ้าบ้านลาคอรุนญ่าเป็นต่อ 0.5 ครับณเวลานี้ครับ ผมว่าครับด้วยเรทประมาณนี้ ผลงานหลังๆมาก็ลาคอรุนญ่าก็ไม่ได้ดีมากส่วนเอบาก็ห่วยแตกนะครับ ผมว่าวันนี้ครับเชียร์เจ้าบ้านทางด้านลาคอรุนญ่าดีกว่าครับ ไปครับไปที่เรท 0.5 เชียร์ลาคอรุนญ่าในบ้านฟันธงครับ